สีสีสุปมังคเลิศลำมหาเดชลือสานาทสุดยอดงานไตแก้ว สวัสดีน้อมในธรรมพุทธบาทเป็นดำรงประชีพไตพ่อเดโหของแสง ผู้ข้าขอกล่าวตานพุทธศาสตร์กดีธรรมเป็นสำเนียงเสียงอีสานภาคลาวภายพี ถวายคุณเจ้าทางสามสุดเกตย่อยกใบถวยไว้ดอกวางเสียนพี่น้องเอ้ย ขอเจริญพรพี่น้องที่หักแพงสุโภสุคน เมื่อดีวันที่ยี่สิบแปดเป็นมือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม กี่บ่กี่มือเกิงเดือนกสิคงหมดเดือนสามซึ่งเป็นห่วงเสียจากการประเพณีของคนอีสานก็คือบุญเขาจี คนอีสานเฮาสิมีงานมีบุญมีทานสู่เดือนสู่เดือนเอิ้นเป็นบุญประจำเดือน แต่ละปีก็สิมีงานประจำเฮาเฮ็ดได้ทำสร้างคุณงามความดีกันบ่ได้ขาดบ่ได้เศร้า เดือนอ้ายสายลมมาหนาวเนืองเดือนในตกบันสวงสังโฆเจ้าเปิ้นเข้ากรรมให้เขาพากันคำทำบุญตักบาตรปริวาสซอยอยู่สู่คำศาสนา ตกเดือนสองยาสาเข้าไม่มาเถิงให้เขาพากันทำแต่งบุญประทายเขา ให้พากันโฮมตอมอย่าพากันขี่ทีบุญคุณล้านตั้งแต่กี่มาถอนให้รักษา ตกเดือนสามทองฟ้าปลอดโปร่งสดใสไปทั้งใดเห็นแต่คนใจบุญสัวแซวเต็มคุม เหลียวเห็นซุ่มสาวหน่อยพากันปั่นเขาจีเฮือนละสี่หาบางพ่อได้ถอดใส่ทาน พร้อมกับบีบขับปุ่นตกแต่งอาหารมีถึงหวานถึงข้าวหนุ่มสาวมาโฮมต้อม เดือนสามคือบุญบุญเขาจีเฮาก็เฮ็ดกันแต่ละหมู่บ้านปั่นเขาจี ไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้าเอาน้ำอ้อยใส่ เออบ่มีน้ำอ้อยนิดหน่อยสิห้องห้องไห้ โบราณเพิ่นว่าไว้ เขาจีบ่มีน้ำอ้อยเน้นหน่อยเสียบน้ำตา โบราณว่าจังสั้น ก็มาพ่อพี่พ่อน้องในช่วงเสาร์วันพระนะเสียงของเสียงกองแต่ละวัดว่าอาราม ลุกขึ้นมาสวดมนต์ทำวัด เป็นการบ่งบอกให้พี่น้องได้ฮู้จักหวนหนสองขังโคเปล่าทำความดี ยามวันศีลวันพรบาปบุญให้หวนหูปวงมูญาคู่เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรพำเป็นผู้นำส่งให้จิตจะได้แจ่มใส ทุกยากให้พ่อได้แบ่งกันกินคนเฮามีศีลธรรมจึงอยู่นำกันได้พ้นบ้านพี่นี่บ้านน้องปองดองหักแก้ม ถึงยามทุกยากแค้นเดวานเอิ้นซอยกันพี่น้องเอ้ย วันศีลวันพระเฮากับพาลูกพาหลานมาวัดมาวาตักบาตรหยาดน้ำฟังขอเทศนา ญาสอนหลานเมื่อนี้เป็นวันศีลเวียกเฮาเศร้าไว้ญาสิพาไปเฝ้าญาโคสังฆราชไปตักบาตรหยาดน้ำ ฟังขอเทศนา มาวัดได้ประโยชน์ในมาพาลูกหลานมากราบพระไหว้พระเป็นการลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ชีวิตเฮาสิซุ่มเย็นได้ก็ย้อนมีธรรมะของพระเจ้าเป็นคนเป็นสีนำทางเฮา ให้หัวจักบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์บนประโยชน์ฝึกลูกหลานได้หัวจักคุณค่าของพุทธศาสนา คนเฮาสิมีความสุขมีอย่างใดมีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขใดต้องมีข้อประเนภาปฏิบัติ จังสันวันศีลวันพระเฮาขปการส่วนหนึ่งไม่ออกไม่ตนกับประกันมาจำศีลคนเฒ่าคนศาลา ต้องเป็นเฒ่าสามขาจะเป็นเฒ่าขี้แห้ง บ้านเฮาไกลมันนั่นเฒ่าสามขามีบ่ หรือว่ามีแต่เฒ่าขี้แห้งเต็มบ้านทั่วเมือง เฒ่าสามขาเฒ่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นจะสั่นพาโลพาหลานมาวัดมาว่าเด้อวันศีลวันพระ เป็นการมาเอาบุญกุศลให้กับเจ้าของนำชีวิตคนสิมีความสุขได้มีบุญเป็นที่พึ่ง โบราณเพิ่นจะบอกมีวาสนาเป็นทุนมีบุญเป็นยามีเมตตาเป็นบ้านมีลูกหลานเป็นผ้าห่มมีอารมณ์ที่แจ่มใส มีวาสนาเป็นทุนคือมีบุพเพกตปุญญาตาอย่างน้อยเฮาก็ได้เป็นคนกันย้อนบุญเก่านี่ละจะได้มาเกิดเป็นคน ลองไปเกิดเป็นอย่างอื่นเบิ้งสิงสาราสัตว์ต่างๆเขาบ่ฮู้อีหยังดีนั่นบางทีบางครั้ง เว้ามาอาตมาคือถอดมามาของที่อยู่วัดมาวัดนี่ละเออมาพระบ่แม่นพระมาเดี๋ยวมาพระ <laughs> มันไปกินไก่ของชาวบ้านเขาบางทีบางครั้งเป็นเรื่องที่น่าคิดนะพอสมควร เขาก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน มื้อหนึ่ง กลับมาจากทงนาถือยาเขามาที่ถือยา โยมก็ใส่ยาเงาะเงาะกับโอ้ยน้ำลายฟูมปากโฟกโฟกโฟกมาแล้วมาหอดสั้นดดดดด อาตมาคิดว่าเราก็สิบ่รอด นอนอยู่ข้างกุฏิอาตมา ก็เลยนั่งนั่งบอกกับเรานั่งบอกกับมาเด้ เอ้ยเป็นกรรมเวรของเจ้าเด้อ หลวงพ่อเลี้ยงเจ้าบางอย่างดี คอยเลี้ยงเจ้าบางอย่างดี ไปใส่มาใส่ไปแสดงธรรมไปเทศมองได้มีของฝากเจ้าตลอดซื้อสิ่งของมาฝากเจ้า ซื้อไก่มาฝากเจ้าซื้อเนื้อมาฝากเจ้าเจ้าก็ย่างไปกินไก่ทบานเขาอยู่ เขาเลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้กินไว้ยาเจ้าไปกินของเขาเขาก็ใจหายให้เจ้าเขาก็ใส่ยาเจ้า กลับมาด้วยความทุกข์ทรมานนั่นกรรมไผกรรมมันกรรมของเจ้าก็คือเหตุกับเขามันก็เป็นกรรมของเจ้า เขาเหตุกับเจ้ามันก็เป็นกรรมของเขาละจังสั่นอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันเด้ออาตมาคิดว่าเขาก็คงสิตาย แต่ว่าเศร้ามาเราบ่ตายซ้ำเราลุกย่างได้เสย นั่นเพิ่นเป็นสัตว์เดรัจฉานบ่ฮู้จักอีหยังดอกเฮาต่างหากที่เป็นมนุษย์ จังสั่นเด้อเกิดเป็นคนบ่แม่นเรื่องง่ายเพราะบุญเก่าที่ส่งมา ผู้ใดเกิดมามีความสุขมีมีทรัพย์สินสมบัติมีบริวาร อืม นั่นถือว่าบุญก่อนบุญตั้งแต่ชาติก่อนได้เพิ่นจะว่ามีวาสนาเป็นทุน มีบุญเป็นยา เฮามาสร้างบุญเป็นยาชีวิตเจ้าของสร้างบุญไปเป็นยาให้กับเจ้าของก็คือไปทำบุญ มีบุญมีทานไปฝังไว้ในพุทธศาสนา ฝังบุญเป็นยาชีวิตให้กับเจ้าของไว้อุโบสถเป็นรักษาศีลศีลอุโบสถ อุโบสถมาจากคำว่าอุปากับโอสถอุปากับโอสถเป็นการบ่งบอกเฮาได้ฮู้จัก อุปาเข้าไปใกล้อุปาเข้าไปใกล้เข้าไปเรือไปใกล้โอสถแปลว่ายาจังซั่นเฮาไปรักษาอุโบสถคือไปยาเจ้าของ ยาโลกทางใจเอาไว้บางทีบางครั้งมันเกิดขึ้นเพราะความโกรธความโลภความหลง ก็ไปลดลามันออกทิฏฐิมานะปล่อยวางนั่นเป็นการบ่งบอกมีบุญเป็นยา มีเมตตาเป็นบ้านเจ้าผู้โพธิ์สีสอยฟวงกนานเนื้อหาแกนมากะวันจ่อยจ่อยกาเอียงกะจังซุ่ม คนเฮาสิมีบริวารมีหมู่มีพวกใดก็ต้องเป็นคนที่มีเมตตาต่อสรรพสิ่งทั้งหลายโดยเฉพาะมนุษย์นำกัน บ่มีผู้ใดเกิดมาแล้วอยากตายจังซั่นอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าไปสร้างความทุกข์ให้กันและกัน ผู้ที่เป็นปู่เป็นย่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นตาเป็นยายฉันมีเมตตาต่อลูกหลานลูกแล้วก็สิมาต้มมาโฮมเวลาเพิ่นจะบอกเป็นห่มพ่อห่มไส้ อย่าเป็นห่มบักกอกห่มบักพร้าวห่มบักตาลไปสนนิดคอยระวังเอาเด้ ห่มบักกอกย่ามมันสุกมาไปสนระวังมันสิหล่นใส่หัว บักพร้าวบักตาลย่ามมันแก่มาเป็นหนังอยู่ใต้ห่มมันก็บ่ได้มันสิหล่นใส่หัว จังซั่นผู้เฒ่าผู้แก่คนชราต้องเป็นห่ม โพห่มใส่ให้กับลูกหลาน โบราณเพื่อจะบอกเจ้าผู้โพสีสอยฟวงขนานเนื้อหาแก่นหมากกะวันจ่อยจ่อยกาเอียงกะจังซุ่ม มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม นั่นคือประการที่สี่สี่ลูกหลานต้องเป็นผ้าห่ม ห่มกายห่มใจให้กับพ่อกับแม่บ่ตะโคโหหากับพ่อกับแม่ ไม่หัวแข็งไม่แรงน้ำใจไม่ไร้สัจจะไม่อกตัญญูและไม่อยู่กับพ่อแม่อย่างโจร นั่นแหละลูกดีให้พ่อแม่สำบายใจ เมื่อพ่อแม่สำบายใจได้เพิ่นก็สิมีอายุยืนยาวจังซั่นลูกหลานต้องมีส่วนประกอบเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ปู่ย่าตายายหลับตาเบิ่งให้มันคักๆตั้งแต่น้อยเฮาอยากกินหยังพ่อแม่ก็หาให้เฮาผู้เป็นลูกกิน แต่บางเทื่อบางครั้งใหญ่ขึ้นมาลูกเต้าอยากไปกินหยังก็พากันไปกินบางคนบ่ไปกินกับพ่อกับแม่จักเทื่อ ตั้งแต่น้อยอยากมีเสื้อผ้างามๆพ่อกับแม่ก็ขนขวายหาซื้อให้ลูกใส่แต่ว่าใหญ่ขึ้นมา ลูกยังมีมีเสื้อผ้างามๆก็พากันไปหาซื้อใส่บางคนบ่เคยซื้อมาฝากพ่อกับแม่จักเทื่อ ตั้งแต่น้อยอยากไปเล่นหมองใดพ่อกับแม่อุ้มไปหมองหันซี่ไปหมองใดพาไปเล่นพาไปเบิ่งหมองหัน แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วลูกมีเงินมีทองอยากไปเที่ยวใส่ก็พากันไปบางคนบ่เคยไปกับพ่อกับแม่จักเทื่อนั่นเป็นการบอกให้ฮู้จัก จังซั่นลูกหลานสุผู้สุคนเด้อเป็นผ้าห่มให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายเบิ่งเอาเอาใจใส่ดูแลเรา นั่นเพื่อจะบอกว่ามีอารมณ์ที่แจ่มใสคนเฒ่าต้องมีอารมณ์ที่แจ่มใส ปล่อยละว่างสิ่งต่างๆละลูกละหลาน มันจะบอกเอาไว้ตั้งแต่น้อยบ่เฮียนหนังสือ ใหญ่ขึ้นมาบ่หาทรัพย์เฒ่าแล้วบ่เข้าวัดฟังธรรมตายแล้วสิเฮ็ดจังใด แต่หน่อยมาเฮาก็ต้องเรียนหนังสือใหญ่ขึ้นมาขนขวายหาทรัพย์สมบัติ เฒ่ามาพ่อละพ่อลดละก็ลดละเลิกไปวัดไปว่าไปจำศีลภาวนาไปเอาบุญ เป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานเป็นเฒ่าสามขาอย่าเป็นเฒ่าขี้แห้ง เฒ่าสามขาเฒ่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นชีเพิง นั่นโบราณเพิ่นจะบอกไว้จังสันวันศีลวันพระนะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อคนเฒ่าคนแก่เฮาก็ดี เดือนหนุ่มสาวขน้องก็ดีพ่อไปวัดไปว่าได้อาบุญกับเจ้าของอย่าประมาทในชีวิต ความตายอยู่แค่ปลายจมูกชีวิตคนเฮาเกิดมาผู้เดียวไปผู้เดียว อย่าไปคาดหวังอีหยังกับคนอื่นเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ตัวเฮานี่ละ เฮาเฮ็ดก็เป็นของเฮาบ่ต้องไปหาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้เคราะห์แก้กรรม แก้พฤติกรรมเจ้าของก็ดีที่สุดแล้วโบราณเพิ่นว่าไว้จังซั่น เพชรดีเบิ่งเหลี่ยม ผ้าดีเบิ่งลาย ดอกไม้งามเบิ่งสีคนดีเบิ่งที่การกระทำฝากพี่น้องไว้ในเสาร์ของวันพระ สิงหาคมเดือนสามก็คงยุติลงไปแต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพรสุผู้สุคนเด้อ